ข้อ แปดสิบเจ็ด ธรรมจริยามาในสาลายกสูตรและเวรัญชกสูตรอันเป็นลำดับแห่งสาลายกสูตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่าอุปนิสัยคือศีลย่อมยังสัตว์ให้บรรลุแม้ซึ่งพระอรหันต์ได้ด้วยประการฉนี้ส่วนในอรรถกถาปฐมปัณณาสในขันธกวรรคพระอรรถกถาจารย์กล่าวว่าอุปนิสัยเหล่านี้มีสามคือทาโนปนิสัยสีลูปนิสัยภาวโนปนิสัยในอุปนิสัยสามอย่างนั้นทาโนปนิสัยและสีลูปนิสัยมีกำลังเพลาภาวโนปนิสัยมีกำลังวงเล็บมากเพราะว่าทาโนปนิสัยและสีลูปนิสัยย่อมยังสัตว์ให้บรรลุได้วงเล็บแต่เพียงมรรคสามผลสามวงเล็บเท่านั้นวงเล็บส่วนภาวโนปนิสัยย่อมยังสัตว์ให้บรรลุพระอรหันต์ได้ภิกษุผู้ยังตั้งอยู่ในอุปนิสัยอันมีกำลังเพลาเมื่อภาคเพียรพยายามไปย่อมจะตัดเครื่องผูกอันเป็นส่วนเบื้องต่ำทั้งห้าเสียได้แล้วยังมรรคและผลสามประการให้เกิดได้ด้วยประการฉนี้แล้วกล่าวเรื่องพระมิลกะเถระ